ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง auto wheel ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด วันนี้เราจะพาคุณเปลี่ยนจากถนนขึ้นสู่ท้องฟ้า เพราะเรากำลังจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินรบที่โด่งดังที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่คือ F-16 Fighting Falcon เครื่องจักรที่ได้ชื่อว่าเป็นตำนานแห่งเวหา และในวันนี้เราจะพาคุณไปดูอย่างละเอียดว่าอะไรทำให้มันทรงพลังและเป็นที่ยอมรับในวงการการทหารขนาดนี้ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ดุดันสมรรถนะที่น่าทึ่งห้องนักบินภายในไปจนถึงราคาที่คุณอาจจะอยากรู้ นี่คือรีวิวเจาะลึกของ F-16 อย่างแท้จริง เพียงแค่แรกเห็น F-16 ก็สะดุดตาทันทีด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันแต่ลื่นไหล ทุกองค์ประกอบของตัวเครื่องถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว การควบคุมและประสิทธิภาพในสนามรบมันมีลำตัวเรียวปลายจมูกแหลมที่ผ่าลมได้อย่างสวยงาม และช่องอากาศขนาดใหญ่ใต้ลำตัวที่ช่วยส่งอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ ปีกของมันมีขนาดเล็กและเอียงไปด้านหลังอย่างชัดเจน ช่วยให้ควบคุมทิศทางได้อย่างคล่องแคล่ว ตัวเครื่องทั้งหมดถูกออกแบบมาให้ต้านลมน้อยที่สุดแต่สร้างแรงยกได้มากที่สุด การออกแบบที่เห็นไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยเท่านั้น แต่มันคือผลลัพธ์ของฟิสิกส์และวิศวกรรมที่คิดมาอย่างดี หางตั้งขนาดใหญ่ด้านหลังเพิ่มเสถียรภาพขณะบินด้วยความเร็วสูง และห้องนักบินทรงโดมโปร่งใสช่วยให้นักบินมองเห็นได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสำคัญอย่างมากในสถานการณ์การต่อสู้อากาศ ปีกและใต้ลำตัวมีจุดยึดหอลายจุดสำหรับติดตั้งอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธระเบิดถังเชื้อเพลิง หรืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ มันดูเหมือนเครื่องจักรสงครามแอร์ละมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ มาดูที่หัวใจของมันกันบ้าง F-16 ถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ เอส แต่ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามันได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยเรื่อยมา รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง เอฟ สิบหก วี หรือ Block เศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง มาพร้อมกับอิเล็กทรอนิกส์การบินล้ำยุค ระบบเรดาร์ใหม่และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น โดยรุ่นล่าสุดนี้ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย หรือ General Electric เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นอยู่กับเวอร์ชัน ซึ่งให้แรงขับดันสูงสุดถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ มันสามารถไต่จากความเร็วศูนย์ไปสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ภายในไม่กี่วินาที ความเร็วสูงสุดของ F-16 อยู่ที่มากกว่า แมค สอง หรือมากกว่า สอง เท่าของความเร็วเสียงประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงรัศมีการรบของมันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่ม และสามารถบินได้ไกลกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร เมื่อติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอก จุดเด่นอีกประการหนึ่งคือระบบควบคุมบิน Fly by Wire ที่ใช้ระบบไฟฟ้าแทนกลไกทำให้การบังคับควบคุมแม่นยำยิ่งขึ้น และยังทำให้เครื่องบินมีความไม่เสถียรทางอากาศโดยเจตนา ซึ่งช่วยให้พลิกตัวและหมุนได้เร็วมากในการต่อสู้กลางอากาศ F-16 ทนแรง G ได้สูงถึง เก้า เท่า ซึ่งหมายความว่านักบินต้องรับน้ำหนักมากถึง เก้า เท่าของน้ำหนักตัวขณะทำการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง ความคล่องแคล่วระดับนี้ทำให้ F-16 เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่นักบินชื่นชอบมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วการหมุนตัวหรือการเลี้ยวแบบเฉียบพลันไม่มีเครื่องบินใดเทียบได้ง่ายๆ เมื่อพูดถึงอาวุธ F-16 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เอ็ม เก้า Sidewinder ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นเช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และระเบิดนำวิถีแบบต่างๆ รวมถึงปืนกลในตัว เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ที่ยิงได้ถึง หกพัน นัดต่อนาทีมันคือเครื่องบินรบที่พร้อมสู้ในทุกภารกิจ เข้าสู่ภายในห้องนักบินภายในของ F-16 ถูกออกแบบมาเพื่อสมรรถนะสูงสุดของนักบิน ที่นั่งของมันเอนหลัง สามสิบ องศาแตกต่างจากเครื่องบินทั่วไป เพื่อช่วยให้นักบินทนแรงจีได้ดีขึ้นป้องกันไม่ให้เลือดไหลออกจากสมองมากเกินไป เอช ยู ดี หรือจอแสดงผลบนกระจกหน้าช่วยให้นักบินมองข้อมูลการบินขณะยังคงมองไปข้างหน้า ไม่ต้องละสายตาจากภารกิจ คันบังคับอยู่ด้านข้าง Side Stick Controller และระบบควบคุมทั้งหมดออกแบบภายใต้แนวคิด HOTAS Hand on Throttle and Stick หมายถึงนักบินสามารถควบคุมเครื่องบินได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องปล่อยมือจากคันเร่งหรือไม้บังคับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์ต่อสู้ที่รวดเร็ว ในรุ่นใหม่ล่าสุดห้องนักบินยังมาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัลความละเอียดสูง ระบบเรดาร์เตือนภัยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยอย่าง เอ พี จี แปดสิบสาม ช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกรบกวน ในด้านการติดต่อสื่อสาร F-16 ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ แบ่งปันข้อมูลเป้าหมายและสถานการณ์ได้ทันที ทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบสมัยใหม่ที่ทรงพลัง มาพูดถึงเรื่องราคาราคาของ F-16 ไม่ใช่สิ่งที่จะวัดได้ง่ายๆเหมือนรถยนต์เพราะขึ้นอยู่กับรุ่นอุปกรณ์และสัญญาการสนับสนุนแต่ราคาของ F-16 บล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง ใหม่ๆ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องหรือประมาณ สองจุดสาม พันล้านบาทหากรวมระบบอาวุธอะไหล่การฝึกอบรมและการซ่อมบำรุงระยะยาวราคาต่อชุดอาจพุ่งถึง หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ขึ้นไปต่อเครื่อง แม้จะเป็นตัวเลขที่สูงแต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง F-สามสิบห้า ที่มีราคาสูงกว่านี้มาก F-16 จึงยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับหลายประเทศทั่วโลก นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศที่ยังคงใช้ F-16 อยู่ในปัจจุบัน อีกจุดแข็งคือความสามารถในการอัปเกรด เครื่องรุ่นเก่าสามารถปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยเรดาร์ใหม่ อิเล็กทรอนิกส์ใหม่และระบบอาวุธที่ล้ำสมัยโดยไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ทั้งหมดอายุการใช้งานสามารถยืดได้มากกว่า แปดพัน ชั่วโมงการบินช่วยให้ F-16 ยังพร้อมรบไปได้อีกหลายสิบปี F-16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของความคล่องตัว ความแม่นยำและประสิทธิภาพในสนามรบมันเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาและปรับตัวมาโดยตลอด ตอบสนองความต้องการของสนามรบสมัยใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักบินผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารหรือเพียงแค่คนที่หลงใหลในเครื่องจักรที่ทรงพลัง F-16 คือหนึ่งในตำนานที่ควรค่าแก่การพูดถึง มันเร็วมันอันตรายมันถูกทดสอบในสนามรบจริงมาแล้วนับไม่ถ้วน แอลมันยังคงครองอากาศทั่วโลก และนั่นคือรีวิวแบบเจาะลึกของ F-16 Fighter Jet หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ว่าคุณชอบเครื่องบินรบรุ่นไหนมากที่สุด และกดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องยนต์และยานพาหนะทรงพลังได้ที่นี่ auto wheel ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นบนถนนทางลูกรังหรือเหนือท้องฟ้า